สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พามาชมยอดบัก แตงไทยค่ะพี่น้องค่ะ แตงไทย แตงไทยก็เป็นหน่วยแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เอาแนวทางสี่เลขอ่าสี่หางมาฝากกับพี่น้องค่ะ สูตรคำนวณสี่ตัวสี่หางหลังจากที่ เดินดีมาหลายงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ สี่งวด งวดไอ้วันที่สิบหกเดือนแปดนี้หลุดค่ะพี่น้องค่ะ หลุด มางวดนี้ค่ะพี่น้องใส่ละ เอาเอาทางนี้ มางวดวันที่สิบหกเดือนแปดหลุด วันที่หนึ่งเดือนเก้ากับบ่ทำให้ผิดหวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่หางสี่ตัวของเฮากับเขาเดินดีเริ่มสิเดินอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะลุง ห้างวดหลุดหนึ่งงวดงวดที่หกเข้า งวดที่เจ็ดเฮาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะ เด็กที่ได้มากอ่ะมีสี่หางสี่ตัวคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ งวดที่ผ่านมา ส่วนมากก็สิเข้าตรงๆนะ หลายงวดที่ผ่านมาก็เข้า บน งวดบางนี้ก็เข้าบนเข้าหกศูนย์ศูนย์หกค่ะพี่น้องค่ะเข้าตัวกลับ มาได้ทั้งบนและล่างเลยค่ะสูตรนี้สูตรนี้มาได้บนและล่าง งวดวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกเจ็ดกะหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสี่สองห้าเลขสี่หางสี่โตสิเดินดีอีกบ่ เอามาลุยกันโตค่ะพี่น้องค่ะ หลังจาก งวดที่ผ่านมากะ เข้านะคะพี่น้องค่ะ ลุยกันต่องวดใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่เห็นผู้ที่พ้อผู้ที่เจอผู้ที่ซื้อนำนะคะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆมาเห็นอาจจะบ่ได้ซื้อก็ได้ มาเห็นซื้อแล้วก็ผ่านๆตา ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำนี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสองสี่แล้วก็สองห้า เลขสูตรคำนวณค่ะพี่น้องค่ะ สูตรนี้เดินดี หลุดไปงวดหนึ่ง งวดที่แล้วนี้ก็บ่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะพี่น้องเด้อ งวดนี้สิหลุดอีกบ่ หวังว่าคงสิเดินดีคงสิไปต่อ งวดที่มันหลุดนั่นคือมันดังเกินค่ะพี่น้องค่ะ ดังเยอะแยะมากมาย ดังจนน่ากลัวเลขเลขเลยหลุด แต่ว่าคันเอ่อ คำนวณต่อไปอีกได้สองหางอีกก็เข้าหกเจ็ด แต่ว่ามันก็สิหลายตัวเป็นหกตัวก็เลยเอาแค่ สี่ตัวสี่หางสูตรนี้ ก็คำนวณ เลยไปให้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่างวดที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็บ่เข้ามันก็ยังมาเข้าเลขสี่หางสี่ตัวเฮาคือเก่าเฮาก็เลยจับเอาแค่สี่หางนี่ก็พอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ผู้ใดชอบผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งบักฮุงข่อยค่ะพี่น้องค่ะ เกินกับฝนตกแห้งแห้งบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนกำลังตก เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนค่ะ